นิดนึงนะครับ วันนี้นะครับแก่นศักดิ์รักสุธีนะครับมาอีกแล้วนะครับ อาจจะ บ่มีผู้ใดนะครับบ่มีผู้ใดข่าวแต่แก่นศักดิ์รักสุธีดังดีครับ <laughs> ดังดีนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ไสก็สิเห็นแก่นศักดิ์อยู่หันละครับวันนี้นะครับ ได้ข่าวว่ามีกิจกรรมนะครับดีๆของกลุ่มอสมของเฮานะครับวันนี้แก่นศักดิ์รักสุธีก็เอาน้ำมาฝากคือเป็นการความช่วยเหลือเบื้องต้นในห้ามขาดคือน้ำนะครับน้ำแซ่บๆจากแก่นศักดิ์แล้วก็มีเบี้ยกัญชานะครับมามอบให้พ่อแม่พี่น้องอสม นะครับ <laughs> น้ำลายแล้ววะเนี่ย ตื้นตันใจนะครับตื้นตันใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยนะครับ วันนี้นะครับแก่นศักดิ์รักสุธีนำเบี้ยกัญชา เพาะใหม่นะครับเพาะรุ่นใหม่เพราะรุ่นเก่ามันลังแล้วนะครับมันลังแล้วมันเหลืองแล้วก็อยากให้พี่น้องเอาไปปลูกเดี๋ยวมันสิตาย มื่อนี้เพาะมาให้งามๆนะครับหวังว่านะครับถ้าอบรมเสร็จนะครับ ช่วงรับประทานอาหารใครว่างๆก็ไปสแกนรับนะครับมีเบี้ยกัญชาคนละ2ต้นนะครับได้คนละ2ต้นสำหรับรายชื่อที่รบกวนให้แม่ๆพ่อแม่หานะครับ ที่ขอรายชื่อกับ ประชาชนไว้นะครับเดี๋ยวจะมาส่งมอบตามบ้านอีกครั้งนะครับตอนนี้ขออนุญาตมอบให้เฉพาะอสมก่อนคนละ2ต้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ขอบพระคุณสำหรับท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะได้เวลาครู่หนึ่งพอดีนะคะ ก็กัญชาก็นำเข้ามาใช้ในทางการแพทย์เพิ่มมากขึ้นนะคะ
เอาวันคุณหมอ
ที่เกิดเป็นไทยภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ
เห็นกัน เมื่อวานมาครับคุณหมอสวัสดีครับ โอ้ไปแท้ไหม
ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
ที่ได้ทำเพื่อเธอ
อ๋อครับ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับคุณหมอ อ๋อ คุณหมอสุดยอดเลยครับเก่งมาก
พี่ชายกรกู้เขาไม่ได้มาครับวันนี้
<laughs> ไป ขอตัวกลับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
พ่อแม่ให้เราได้เกิดมาบนพื้นดิน
ขอตัวกลับนะครับสวัสดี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 ครับ
วิญญาณนี้เป็นไทย
สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
ด้วยเลือดและเหงื่อเนื้อดินน้ำลมไฟ ปู่ตายายายสร้างมา ให้มีชีวิตเพื่อขอบคุณเพื่อตอบแทนแผ่นดิน ที่อยู่ที่กินน้ำนา ให้คนทั่วดินถิ่นไทยได้ลืมตาอาปากด้วยความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่เกิดเป็นไทยภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำ